ส้มโอ ส้มโอ ที่พ่อปลูกไว้ให้กินนะคะ นี่ ต่อให้ถึงโค่นจะล้ม ต้นล้ม มันมีต้นล้มนะทุกคน มันโค่นเอง นู่น เห็นไหม เนี่ย เอาให้ดู เนี่ย มันล้ม แต่ก็ยังมีผลให้กินอยู่นะคะ ดูทุกคนมันล้มเองนะเนี่ย ให้ดู ยังดกลูกดก นี่ ดู ส้มโอ โอ้ย เดี๋ยวขับรถออกมาเอา ลูกเล็กกำลังจะกำลังจะใหญ่ ดูทุกคนดู เยอะมาก ขอบพระคุณคุณพ่อทองหล่อสุวรรณมากๆเลยนะคะ ดู ปลูกไว้ให้ลูกหลานได้กิน ลูกเต็มต้นเลยอ่ะ เนี่ย ส้มโอหวานมากเลยนะเนี่ย ต้นเนี้ย
เอาไปขายแล้วนะ
ส้มโอหวานมาก ทุกคน ลูกใหญ่ นี่เลย เท่าฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือ จาก
เสือนั่นแหละที่หมาแต่ก่อนนี่หมาบ่คือพูดลงไปทางหัวลวดหนามน้ำไตพูดโอ้กูอยู่ลงให้ตัวนี้ว่าไปไปมา